พี่น้องประชาชนก็ดูข่าวเหมือนเป็นละครไปเลยก็คิดว่าโอ้โหทนายความผู้ต้องหาตอนนี้กลายเป็นพระเอกไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะจับใครบ้างนะนางสาวกอไก่ตบทรัพย์ไป10 ล้าน จิตอาสากลายเป็นซาตาน คนที่สองนายสอเสือตบทรัพย์เก็บค่าดูแลเดือนละ3 เดือนละแสน นะเจ้าหน้าที่สคบนะครับจับทนายเรียกร้องทนายดังก็คือทนายตั้มเรียกเงิน5 ล้าน 7 ล้านเลย นะครับ แล้วก็จับแม่ข่ายเท่าไหร่ 2,000 คนโอ้คนดูแล้วโอ้โห ทนายบอสพอนี่เก่งจังเลยนะ ครับ คนไทยชอบอย่างเงี้ย นะ แต่ความจริงลืมไปว่าผู้เสียหายจำนวนมากน้ำตาตกในร้องไห้เสียเงินจากการถูกหลอกลวงตอนนี้ไม่ค่อยมีใครสนใจนะไม่เห็นใจผู้เสียหายแล้ว นะไปเชียร์กันใหญ่เลยเอามาแล้วทนายเขาเก่งนะโอ้ทนายคนนี้แน่นอนอะไรต่างอะไรว่าไป นะครับเนี่ยสังคมไทยก็ต้องมีสติในการ ติดตามข้อมูลข่าวสารอันนี้พี่เดก็เล่าให้ฟังนะ ต้องมีสติ นะครับต้องมีสติในการติดตามข้อมูลข่าวสารนี่ก็ฝากด้วย นะครับเรื่องมีสตินี่สำคัญ เข้าใจนะ นะเพราะฉะนั้น ติดตามข่าวสารนี่อย่าลืมนะครับ คดี The iCON ถูกกล่าวหาว่าหลอกลวงประชาชนจำนวนมาก ความเสียหายตอนนี้เฉพาะมาแจ้งความนี่ นะ 2-3 พันล้านแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยจะหมื่นคนแล้วมั้งหรือหมื่นหรือยังเนี่ย 9,000 กว่าคนเนี่ยอย่าลืมนะ อย่าลืมไปเชียร์ทนายความของบอสพอจนลืมไปว่ามีคนเสียหายจำนวนมากและพี่เดย์ก็เป็นทนายความให้ผู้เสียหายนี่ผมกลับจากประเทศจีนไปเนี่ยผมต้องไปให้การนะ เป็นพยานในคดีนี้ด้วย นะครับผมต้องไปให้การเพราะว่าเขาต้องส่งสำนวนจากกองปราบไปยัง DSI นะครับนะเพราะฉะนั้น อย่าไปหลงประเด็นนะไปเชียร์ทนายบอสพอกลายเป็นฮีโร่ไป <laughs> นะก็คือพูดง่ายๆติดตามข่าวเหมือนติดตามซีรีส์เกาหลีเลย นะ EP 1เป็นอย่างนี้อ้าวจับบอสพอกับพวก18คน EP 2บอสพอสวนกลับ มีออเดอร์มาทั้งหมด4ออเดอร์กลายเป็นโอ้โห เป็นละครไปเลย อย่าลืมนะความเสียหายผู้เสียหาย นะครับส่วนเทคนิคในการดำเนินคดีเนี่ยในการแจ้งความคนนั้นคนนี้ไม่ได้มีผลต่อรูปคดีนะครับ นะผมได้คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะไม่มีนะไม่มีผลต่อรูปคดีนะแจ้งความจับคนนั้นคนนี้ตบทรัพย์ตบอะไรต่างๆไม่มีผลต่อรูปคดีนะมันไม่ได้ทำให้คดีของ บอสพอชนะ บอสพอชนะหรือแพ้มันอยู่ที่พยานหลักฐานในคดีไม่เกี่ยวกับว่าทนายบอสพอไปแจ้งความจับคนนั้นจับคนนี้แล้วคดีชนะไม่เกี่ยวนะมันคนละคดีแยกออกจากกัน อันนี้คือให้ความรู้ทางกฎหมายชัดเจนนะ นะครับนะมันแยกจากกันเลย เข้าใจนะเพราะนั้นพี่เดย์ก็อยากจะให้ความรู้นะว่า มันคนละเรื่อง คนละเรื่องเลย เข้าใจนะ คนละเรื่องเลยไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ แล้วก็อย่าไป นะบูชาหรือยกย่องผู้ต้องหานะหรือตัวแทนผู้ต้องหาควรจะดูเรื่องความเสียหายของประชาชนเป็นหลัก นะ ยึดทรัพย์ได้น้อยมากนะครับ นะ ยึดทรัพย์ไม่น้อยนะผมว่าก็ยึดทรัพย์ได้เยอะนะเขาต้องทยอยนะครับคือการจะไปยึดทรัพย์ใครเนี่ยมันต้องมีหลักฐานมีเข้าองค์ประกอบความผิด นะไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปยึดคนนั้นยึดคนนี้แล้วก็ติดคุก นะครับนะอาจจะไม่ทันใจท่านนะครับ นะมีคนถามมา นะครับ เข้าใจนะ ใครเข้ามาดูแล้วก็ตัดคลิปตัดอะไรไปช่วยกันเผยแพร่นะของพี่เดย์กดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์เนี่ย นะครับเขาก็ค่อยทยอยยึดนะบางคนบอกยึดทรัพย์ได้น้อยจัง นะครับนะมันไม่ใช่อยู่ดีเข้าไปยึดก็ฟ้องอ่ะตอนนี้เขาก็จะฟ้องมาแล้วขนาดตำรวจไปยึดมือถือมาทนายบอสพอยังบอกเดี๋ยวต้องดำเนินคดี157แค่ยึดมือถือนะเขายังไม่ยอมเลยแล้วจะไปยึดทรัพย์อะไรเขาเยอะๆนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการดำเนินคดีกับคนแล้วคนมีเงินคนรวย เนี่ยแล้วก็คดีนี้มีการกระทำในลักษณะเป็นขบวนการ นะถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชนมีแต่คนมีการศึกษามีความรู้ ด้านขายตรงด้านนั้นด้านนี้ไปอย่างดี เพราะฉะนั้นจะไปเอาคนพวกนี้เข้าคุกไม่ใช่ง่ายไปเที่ยวยึดนู่นยึดนี่ไม่ง่ายนะต้องมีพยานหลักฐานนะครับ พี่เดชสุดจริงไม่เคยฟ้องประชาชนใครจะด่าทออะไรผมไม่ฟ้องผมจะฟ้องทำไม เพราะว่าเราก็วิจารณ์คนอื่นได้เราก็โดนคนอื่นวิจารณ์บ้างไม่เห็นเป็นไรเลย นะครับเพียงแต่ว่าใครวิจารณ์เราแรงเราขี้เกียจดูแล้วก็บล็อกไปกระจกลบทิ้ง แม่ขายคนสวยจะโดนไหมครับ นะครับมีคนถามนะ แหล่งข่าวเมื่อคืนนี้ผมก็ได้คุยกับ คนดังในวงการโทรทัศน์ในวงการโซเชียลนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าก็แม่ขายคนนี้ก็ถูกดำเนินคดีก็ที่ไปออกรายการโหนกระแสนางฟ้าอดีตแอร์โฮสเตสโดนครับ นะครับโดนดำเนินคดี ที่ไปออกรายการหนุ่มกรรชัย ก็บอกว่ารายการหนุ่มกรรชัยเนี่ยถ้าไม่ใส นะถ้าไม่ใสนะครับโดนหมดทุกคนนะ ทนายโต้งทนายตั้มก็โดนทัวร์ลงผมเองก็เคยโดนทัวร์ลงนะครับนางฟ้าคนนี้ก็โดนครับ นะครับแล้วก็กบอะไรกบอะไรไมโครหรือกบอะไรนักร้องก็โดนนะ คนเด่นๆนะเขาเด็ดหัวหมด นะเขาก็จะแจ้งความจับเนี่ยนางฟ้าด้วยแล้วก็กบไมโครหรือไงครับนะเขาก็ต้องทำให้เห็นว่าอะไร ใครที่มาให้ความร่วมมือกับตำรวจนะ นะครับเขาจะเชือดให้ดู นะคนจะได้ไม่กล้าออกมาแจ้งความ อะไรทำนองนั้นผมคิดว่านะ เพราะมีแถลงการมีอะไรต่างๆมานะ ที่ลูกน้องก็รายงานมามีผู้เสียหายก็แจ้งมานะครับว่าใครไปแจ้งความนะไปถอนแจ้งความซะนะ ถ้าไม่ถอนไปไงเดี๋ยวเขาจะแจ้งความจับแจ้งความเท็จมันก็เป็นวิธีการในการต่อสู้คดีเขา แต่มันก็สามารถมองอีกด้านหนึ่งในทางไม่ดีด้านลบว่ามันเป็นการข่มขู่พยานยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือไม่ส่วนตัวผมเนี่ยในฐานะทนายผู้เสียหายเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยแบบนี้มันก็ข่มขู่กันสิวะใครจะออกไปแจ้งความระวังนะ พวกคุณเนี่ยมันอย่ามาตีเนียนนะอย่ามาตีเนียนเป็นผู้เสียหายพวกคุณเนี่ยคือคนที่ร่วมกับผมเนี่ยหลอกลวงประชาชนนะผมติดคุกคุณก็ติดด้วยอะไรทำนองนั้น นะครับผมว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาในลักษณะแบบนี้ในการมอบหมายทนายความมาแบบนี้ มันก็อาจจะทำให้พนักงานสอบสวนมองว่าเป็นการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะออกจากคุกมาเป็นไง ผมว่ายาก แต่ผมก็คิดแล้วเขาก็คงคิดแล้วต้องติดคุกกันยาว อย่างน้อยๆเป็นปี นะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้แจ้งความไปแจ้งความครับไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ข่ายแล้วก็แจ้งความได้แต่ต้องแจ้งความไปตามความเป็นจริง นะใครที่ฟังพี่เดย์อยู่นะ บรรดาแม่ข่ายอะไรไปแจ้งความเลยครับ นะครับไปแสดงความบริสุทธิ์เลยว่าคุณนี่ก็โดนหลอกมานะครับหลังจากนั้นคุณก็ไปหลอกเขาต่อ นะเหตุผลที่คุณไปหลอกเขาต่อเพราะคุณก็คิดว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไปหลอกเขาต่อเนี่ย เป็นเรื่องที่ทำได้ตามกฎหมายแต่มารู้ในภายหลังอ้าวมันคือการหลอกลวง อะไรต่างๆก็ว่าไปนะอ้างสำคัญผิดสุจริตอะไรก็ว่าไป สำคัญผิดก็ไปโดนหลอกมาเอาเสียไป250,000พอหลังจากนั้นก็ไปหลอกคนอื่นต่อเริ่มตั้งแต่หลอกใครครับ หลอกเมียหลอกผัวหลอกญาติพี่น้องก่อนพอหลอกจนหมดตระกูลเรียบร้อยครับ ก็ไปหลอกชาวบ้านต่อเหตุที่ต้องไปหลอกชาวบ้านต่อเราก็อธิบายให้ตำรวจเขาฟังว่า เราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะเราสำคัญผิดอย่างนั้น นะครับนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็บอสพอเนี่ย The iCON ก็ต่อสู้ว่าบริษัทไม่รู้เรื่องเลยบริษัทมีแผนการตลาดชัดเจนมีวิธีการดำเนินธุรกิจชัดเจน มีโครงสร้างชัดเจนแต่ คนที่ไปหลอกลวงคือใครครับแม่ข่าย ก็ตัดตอนมาเลยแม่ข่ายเนี่ยเป็นคนหลอกลวงไม่เกี่ยวเลย นะครับนะเนี่ยก็คือแนวทางต่อสู้เป็นไงมันเป็นเรื่องการซื้อขายครับมาซื้อของไปแล้วซื้อสินค้าไปแล้วขายไม่ได้แล้วจะมาแจ้งความจับบอสได้ไง นะก็เสือกโง่เองอะไรทำนองเนี้ยเขาน่าจะต่อสู้แบบเนี้ยโง่กันเองซื้อของไปแล้วขายไม่ได้พอขายไม่ได้เสือกมาแจ้งความฉ้อโกงเนี่ยผมว่าเขาสู้แนวเนี้ยไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอก แต่ผมจะบอกความลับของตำรวจเห็นไหมตำรวจเขาบอกนะเขารู้หมดแล้วไอ้พวกนี้จะสู้คดีแบบไหนเพราะมันจะมีไอ้พวกด็อกเตอร์มั่ง นะพวกนักกฎหมายทนายความไปออกทีวีเยอะแยะเลย นะครับแล้วก็พูดว่าอะไรบอสพรจะสู้แบบนี้แบบนั้นตำรวจเขานั่งฟังทุกวัน นะผมได้มีโอกาสคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกโอ้โหพี่เด รู้แล้วมันจะสู้ยังไง นะพอเสร็จเนี่ยเขาก็แก้เกมหมด เขาแก้เกมหมดจนออกหมายจับยึดทรัพย์อะไรจนไม่เหลือแล้ว นะครับเขายึดหมด เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็โม้กันไปฮะเดี๋ยวผมจะสู้แบบนั้นแบบนี้กลั่นแกล้งผมแหมทนายก็โพสต์กันใหญ่เลยโพสต์แบบนั้นแบบนี้ข่มขู่อัยการดังข่มขู่ทนายดังข่มขู่พิธีกรสื่อนะโอ้ยิ่งข่มผมจะบอกให้นะครับบรรดาทนายความผู้ต้องหาทั้งหลายที่คุณไปโพสต์ข่มขู่ตำรวจข่มขู่อัยการดังข่มขู่ทนายดังข่มขู่พิธีกรดังรายการข่าวบอกคุกรออยู่คุณรู้ไหมครับผมจะบอกให้นะทั้งอัยการตำรวจเขาเก็บเข้าสำนวนหมดแล้ว DSI เนี่ย ผมได้รับทราบแหล่งข่าวมา ก็ขอบคุณเลยนะที่ข่มขู่ทนายเดชาข่มขู่อัยการข่มขู่ใคร ข่มขู่พิธีกรดังก็หนุ่มกรรชัยข่มขู่สื่อมวลชนจะฟ้องบอกคุกรออยู่ขอบคุณนะ ผมว่าใครเป็นนักกฎหมายแล้วมาข่มขู่ทำนองนี้เขาเรียกว่าโง่ ผมใช้คำนี้เลยสั้นๆนะครับเรียกว่าโง่ นะครับตำรวจเขาขำนะโอ้เก่งกันเหลือเกินนะแต่ละคนนะ เก่ง นะครับยิ่งข่มขู่มากนะครับยิ่งไม่มีโอกาสออกจากคุกเพราะอะไร เพราะขนาดอยู่ในคุกยังขู่เก่งขนาดนี้ ขู่พี่เดด้วย นะครับจะเรียกเป็นทนายหิวแสงหิวอะไรก็ว่าไปแต่คนก็รู้ว่าข่มขู่พี่เดเพราะพี่เดเป็นทนายความผู้เสียหายนะครับแต่ผมเป็นทนายความผู้เสียหายที่ไม่มีกลุ่มไลน์นะไม่เคยตบทรัพย์ไม่เคยเรียกเงิน นะครับแต่เป็นทนายผู้เสียหายจริงไปดูเอกสารมีครับที่กองปราบพาไปมีหนังสือร้องทุกข์ผมเป็นคนจัดทำหนังสือร้องทุกข์อะไรต่าง และการจัดทำหนังสือร้องทุกข์เนี่ยก็เรียกผู้เสียหายมานั่งฟัง วันนั้นมาประมาณ10 กว่าคนนะครับแล้วก็ถามเอาเรื่องราวเป็นยังไง อ๋อนะครับดิฉันอยู่บ้านเป็นแม่บ้านแล้วไงล่ะก็ไปเห็นโฆษณาทางทีวีบางคนน่ะเห็นทาง Facebook ทางนั้นทางนี้บ้างว่าอะไรเขาบอกว่าไปมาเรียนออนไลน์เพื่อเรียนการขายทางออนไลน์เสียเงินเท่าไหร่อ่ะ98 บาทหลังจากนั้นไงก็มานั่งฟังอยู่ 2-3 วันหลังจากนั้นก็มีคนมาหลอกลวงบอกให้เปิดบิลคนละ 2,500 25,000 250,000 แล้วทำไง ก็เขาก็บิ้วกันไปบิ้วกันมาบิ้วไปบิ้วมาก็เสียเงินไปแล้วทำไง หลังจากนั้นก็เขาก็บอกว่าให้ไปหาคนมาอีกนะถ้าหาไม่ได้ก็ซื้อรายชื่อนะนะซื้อรายชื่อเขาเรียกอะไรวะ ซื้อรายชื่อ นะครับนะ ซื้อรายชื่อมาแล้วก็ไปไงเอามาแล้วก็ไม่ต้องห่วงแค่ไปเชิญมาก็มีคนมาหลอกต่อพอหลอกต่อไปไงเราก็ได้ส่วนแบ่งเราก็ทำไงก็หลอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือผู้เสียหายเล่ามาก็หลอกไปเรื่อยๆหลอกไปนะโอ้โหหลอกคนมาเยอะแยะเลย นะครับนี่คือเรื่องราวที่ผมไปแจ้งความ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าคดี The iCON เนี่ย ยังไงไงก็ติดคุกความคิดความเห็นส่วนตัวนะส่วนก็จะสู้ไงคดีก็ว่าไปแต่ผมว่านะรอดยาก นะครับนะในฐานะที่เคยเป็นทนายคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนผมก็เอาสำนวนเก่าๆไปมอบให้ตำรวจเป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวนวันที่มีทนายดีมทีมไปเนี่ยวันนั้นนะพี่เดไปทำสองเรื่องผมมีหลักฐาน ผมไม่ได้ไปตบทรัพย์ใครวันนั้นไปยืนผมไปพบตำรวจไปพบพันตำรวจโทปริญญาปาละ ก็คนที่รับผิดชอบคดีที่ออกรายการโหนกระแสบ่อยๆเนี่ยเอาหลักฐานสำนวนเกี่ยวคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยไปให้ เป็นแนวทางในการดำเนินคดีส่วนหนึ่งของตำรวจ นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็ไปแถลงข่าวเรื่อง นะคนใกล้ตัวคนอะไรต่างๆของผู้ต้องหาเนี่ยมีการข่มขู่พยาน จะต้องติดคุกติดอะไรต่างๆเพื่อไม่ให้มาแจ้งความอันนี้ผมก็ไปแถลงข่าวผมทำอยู่สองเรื่อง นะครับผมไม่ได้พาผู้เสียหายไปส่วนใครพาผู้เสียหายวันนั้นเนี่ยเราไม่ทราบอันนี้เล่าให้ฟังผมมีสองเรื่องผมมีหลักฐานที่กองปราบ แต่ผมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งพูดหรือแหกปากผ่านสื่ออะไร นะเพราะว่าผมเนี่ยมันคนแท้ ยิง ad อ๋อยิง ad ใช่ใช่ยิง ad หาคนมาเสร็จแล้วเขาจะมีคนหลอกให้เสร็จ <laughs> ดี นะไม่ต้องห่วงหรอกคดีนี้ผมก็ช่วยเหลือดูแลอยู่เบื้องหลัง นะไม่เคยไปได้เงินได้ทองก็หรอก ก็อยากจะได้สัก2 ล้านยูโรแต่ไม่เห็นมีใครให้เลย อย่างมากก็ไวน์ นะครับนะรับจะไวน์เราเป็นคนขี้เมา นะครับนะพี่เดย์ก็เป็นอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยจุกรู ตอนนี้มีผู้เสียหายเกือบหมื่นคนแล้วแล้วเขามี user 400,000 กว่าแล้วพวกที่ อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงขายไม่ได้หรือขายไม่เป็นคืออย่างนี้สินค้ามันขายยาก เท่าที่ผมถามผู้เสียหายนะ สินค้ามันขายยาก นะแต่ก็พยายามจะยัดเยียด นะให้เขาไปไงเยอะๆนะยัดเยียดเข้าไปยัดเยียดนะ2,500 25,000 250,000 500,000 ล้านยัดเยียดกันไปยัดเยียดกันไปมันก็ขายไม่ได้มันขายอะไร นะครับ นะครับทนายตั้มเงียบไปไหนเขาจะให้เขาออกมาทำอะไรออกมาก็โดนด่าทนายตั้มก็เงียบเงียบก็ถูกแล้วออกมาก็ถูกด่าไม่มีใครเชื่อ นะฟังพี่เดแล้วได้ความรู้ไหมล่ะบอกแล้วพี่เดตรงไปตรงมานะครับราคาก็สูงครับ สินค้าก็ไม่รู้จักครับ แถมเศรษฐกิจก็ไม่ดีครับสินค้าก็แพงครับ บอสพอไม่ค่อยเครียดจะไปเครียดทำไมเงินทองก็ได้ไปตั้งเยอะตั้งแยะ ติดคุกก็เหมือนเปลี่ยนที่นอนเขาบอกไม่ได้ยิน นะครับติดคุกก็เหมือนอะไรเปลี่ยนที่นอนอ๋อ นะจากนอนบ้านก็นอนคุกจุกรู วอนนอนคุกแล้วเขาไม่ได้สนใจก็ยิ้มหวาน ตังเติมก็เก็บไว้ตั้งเยอะแยะโอ้โหเขาถูกกล่าวหาหลอกลวงประชาชนแล้วก็ทำมากี่ปีนะ6 ปีหรือกี่ปีแล้วเงินก็เท่าไหร่ล่ะโอ้โหเกือบหมื่นล้านเป็นหมื่นล้าน นะตังเติมก็มีติดคุกสบายอยากกินอะไรก็ได้ นะ กินอะไรก็อยากกินได้หมดสเต็กมีตัง ทนวยเลี่ยราด ทำไมไม่เคยสลดอ๋ออันนั้นเขาโดนกล่าวหาเมื่อวานเห็นต้นอ้อไปยืนแถลงข่าวอยู่กองปราบแล้วก็ไปสภาทนายไปร้องเรียน นะทนายเลี่ยราด ทนายเลี่ยราดเนี่ยเขาถูกกล่าวหาว่า นะให้คำปรึกษาเกี่ยวคดีเช่าซื้อเรื่องการคืนรถมอเตอร์ไซค์แต่ปรากฏว่าถึงเวลา เอารถจากลูกความไปแล้วแทนที่จะไปคืนไฟแนนซ์กลับเอารถไปใช้เองก็ถูกแจ้งความยักยอก นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรงนะ การโกงลูกความเนี่ยของทนายเลี่ยราดเนี่ย นะส่วนทนายเลี่ยราดเป็นใครแล้วก็ไปถามก็ดู อันนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงเลยนะคณะกรรมการมรรยาทเนี่ยสมมุติว่าเขาทำผิดจริงโดนลบชื่อจากการเป็นทนายความนะ ก็เป็นทนายความไม่ได้ก็เป็นนักกฎหมายแทนก็ว่าความไม่ได้เท่านั้นเนี่ย ทนายเลี่ยราดเนี่ยเขาก็ทำอะไรแปลกๆเห็นได้ข่าวว่าจะไปจับคนตื่นทำอีกแล้วดูหมิ่นศาสนาอะไรต่างๆผมดูไม่เข้านะ ดูหมิ่นศาสนาไม่ต้องไปแบบเข้าไปในวัดเนี่ยเขากำลังสวดอยู่เข้าไปเตะก้านคอพระ เอาน้ำราดหัวพระอะไรเงี้ยอย่างนั้นนะอย่างนี้ไม่น่าเข้านะผมว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตามปกติ นะความเห็นผมนะผมคิดว่างั้นนะ ทำไมเรื่องท่านประธานสอเงียบไปก็ไม่เงียบนะเพราะว่ามันต้องมีพยานหลักฐานต้องแจ้งความก็ปรากฏทางทนายบอสพอก็ยังไม่แจ้งความสักที นะครับมันดูแปลกๆทำไมสภาทนายไม่จัดการเรื่องทนายเลี่ยราดมันมีขั้นมีตอนสภาทนายเป็นสภาวิชาชีพ ไม่ใช่จะไปเร่งถอนใบอนุญาตใครไม่ใช่มันใช้เวลานานเป็นขั้นเป็นตอน นะครับถ้าถอนเร็วก็วิชาชีพมันก็ไม่มั่นคง นะครับจุกรู อาจารย์เดย์ไปเที่ยวจีนยังห่วง FC ทุกคนดูจากอเมริกาครับคุณเล็กวีขอบคุณครับ บอสมีนเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยบอสมีนก็เงียบๆนะครับเงียบๆดีกว่านะเห็นได้ข่าวว่า อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็จะเริ่มมีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวขอประกันตัวแต่ผมเชื่อไม่ได้ยาก ยิ่งพฤติกรรมในการจะแจ้งความจับคนนั้นคนนี้ด้วยอะไรต่างจับพยานเนี่ยผมว่ายากนะ ส่วนตัวนะยาก เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องยาก ในการที่จะศาลจะปล่อยตัวชั่วคราวอันนี้หมายถึงความเห็นส่วนตัวนะประสบการณ์ผมนะเพราะผมเป็นทนายคดีแชร์ลูกโซ่มายากครับติดคุกเป็นปีนอนยาวอ่ะพูดง่ายพักผ่อนในเรือนจำไปก่อน นะครับ แม่ผมเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย ได้ของมาขายไม่ได้เลยได้เอาไว้กินเองทั้งหมดก็ไปแจ้งความครับไปแจ้งความครับ นะครับนะฮะถ้าใครยังไม่รู้จะขอคำปรึกษาอะไรก็ติดต่อมาที่สำนักงานแล้วก็ให้คำแนะนำหรือโทรไปหาทนายกุ้งก็ได้ นะครับ ทนายตั้มมีเรื่องรถเบนซ์ด้วย อ๋อ ก็ลูกความก็กล่าวหาว่าให้เงินไปซื้อรถเบนซ์ นะครับ แล้วก็ไม่เอาไปจ่าย นะใช่ไหมแล้วก็เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้รถไม่ได้ทะเบียนอะไรทำนองเนี้ยเราก็ไม่รู้ใครผิดใครถูกหรอก ต่างคนก็กล่าวหากันไปกันมา เพราะว่าผู้เสียหายก็กล่าวหาว่าเอาเงินไปซื้อรถเบนซ์แล้วก็ ซื้อแค่8 ล้านอีก 3-4 ล้าน นะ13 ล้านอะไรต่างเนี่ยนะ ก็ว่ากันไปอะคนมันไม่ถูกกันอะผู้เสียหายก็พูดอย่างผู้ต้องหาก็พูดอีกอย่าง หนังคนละม้วนอะเราก็ไม่รู้ว่าเจ๊อ้อยกับทนายตั้มใครโกหก อันนี้ผมไม่รู้นะ ก็ว่ากันไปอะ เอาเงินไปแล้วให้ไปจ่ายเงินค่าซื้อรถเบนซ์ดันไปผ่อนอะไรทำนองเนี้ย <laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรยังไง